สวัสดีครับคุณเผ่าภูมิฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบรท์ครับ
ถึงขณะนี้ความไม่แน่นอนเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเกิดขึ้นอีกแล้วหรือเปล่าเพราะมีความเห็นที่ดุดันของผู้ว่าแบงก์ชาติออกมาฮะ
ไม่ใช่ครับผมเรียนอย่างนี้ครับตัว ที่เป็นของความเห็นของผู้ว่าแบงก์ชาติที่ออกมาเนี่ย
อืม
มันเป็นความเห็นที่เป็นกระบวนการปกติในการทำเรื่องเข้าครม.นะครับเวลาเราทำเรื่องเข้าครม.เนี่ยเราก็ต้องรับฟังความเห็นของหน่วยงานซึ่งมันไม่ใช่แค่แบงก์ชาติที่ส่งความเห็นเข้ามานะฮะก็จะมีทั้งกฤษฎีกามีทั้ง
อืม ครับ อืม
กระทรวงต่างๆกระทรวงพาณิชย์กระทรวงดีอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จะส่งความเห็นเข้ามาเป็นกระบวนการปกติครับความเห็นแบงก์ชาติก็เป็นหนึ่งในกระบวนการนั้น
แปลว่าร่าง หนังสือแบงก์ชาติโดยผู้ว่าแบงก์ชาติวันที่22เนี่ยมาถึงก่อนเข้าคณะรัฐมนตรีแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเรื่องที่ประกอบการเข้าครม.เพื่อพิจารณาครับ
อ๋อประกอบแล้วไม่เอามาพิจารณาเลยเหรอครับข้อมูลของผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ย ค้านไปทุกประเด็นเลยนะ
เอามาพิจารณาครับก็อยู่ในมีการแจ้งความเห็นนี้ในตัวที่ประชุมครม.นะครับแล้วครม.ก็รับทราบความเห็นนี้
อืม อืม
แล้วก็มีมติลงความเห็นตามที่ ออกมาเป็นมติครม.ครับ
อืมอ่ะผมไล่ไปทีละข้อเลยคุณเผ่าภูมิพร้อมจะตอบใช่ไหม
ได้เลยครับได้ทุกข้อเลย
อ้าวความจำเป็น ผมสรุปตรงนี้ ผู้ว่าแบงก์ชาติหรือในนามแบงก์ชาติเห็นว่าควรจะทำในขอบเขตเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อจะช่วยค่าครองชีพและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ทำแบบมีประสิทธิผลคุ้มค่าใช้งบประมาณน้อยลง ให้ทำเฉพาะคนรายได้น้อยถือบัตรคนจน15ล้านคนเป็นกลุ่มเปราะบาง ทำได้ทันที 150,000 ล้าน เพราะคนกลุ่มรายได้น้อย15ล้านคนกลุ่มเปราะบาง มีสัดส่วนการใช้เงินใช้จ่ายเพื่อบริโภคสูงกว่ากลุ่มอื่น แล้วก็มักจะซื้อสินค้าที่ผลิตในประเทศมากกว่าสินค้านำเข้าอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองไม่ควรจะให้ทีเดียวด้วย ควรจะแบ่งเป็นระยะ ไม่ใช่ให้ก้อนเดียว 10,000 เพื่อลดผลกระทบต่อเสถียรภาพการคลัง ข้อที่3ให้เหตุผลว่า ปี66ที่ผ่านมา การบริโภคเอกชนซึ่งหมายถึงประชาชนด้วยเนี่ยขยายตัวได้ดีถึง 7.1% ถ้าเทียบค่าเฉลี่ย 53 ถึง 65 ขยายตัวแค่ 3% นี่การบริโภคเอกชนไทยดีอยู่แล้ว มากกว่าค่าเฉลี่ยกว่าเท่าตัว ทำไมถึงต้องไปทำอีกอ่ะอันนี้คือกลุ่มโครงการนี้คุณเผ่าภูมิเชิญนะ
โอเคครับทีละประเด็นนะครับประเด็นแรกเรื่องประเด็นการ
ฮะ
target หรือการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะครับที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยมีข้อแนะนำว่าให้ช่วยเฉพาะคนเปราะบาง15 ล้านคนเท่านั้นนะครับ
อืม อืม ครับ
ประเด็นนี้คุยกันมานานคุยกันมาเป็นประมาณ 7-8 เดือนตั้งแต่เริ่มมีคณะกรรมการขึ้นมานะครับตัวการ
อืม
target เนี่ยต้องบอกก่อนว่าวัตถุประสงค์ของโครงการคนละแบบ นะครับ
อืม
ในเรื่องของการ target เนี่ยเป็นเพื่อการเยียวยาเราไปดูในเรื่องของคนที่มีความเดือดร้อนมีความอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเยียวยา
ครับ อืม
ก็ ในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นอย่างเงี้ยช่วยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบางต่างๆนะครับ
อืมอืม อืม
ส่วน เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโจทย์คนละโจทย์ละ
อืม
นะครับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมากต้องใช้กลุ่มเป้าหมายจำนวนมากนะฮะ
อืมอืม
ก็โจทย์มันคนละโจทย์วัตถุประสงค์มันคนละวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นวิธีการและวิธีทำมันเลยเป็นคนละวิธีการและวิธีทำ
ผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยบอกว่าวิธีแบบที่เขาบอก15ล้านคนก็กระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันแต่มีประสิทธิผลแล้วคุ้มค่าเพราะคนรายได้น้อยมีสัดส่วนการใช้จ่ายเพื่อบริโภคสูงกว่าคนกลุ่มอื่น ไม่คิดเหรอฮะ
โอเคประเด็นนี้ก็ได้ถกเถียงกันหลายครั้งแล้วฮะเรื่องเกี่ยวกับตัวว่าถ้า
อืม
คนที่มีรายได้สูงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเอาไปใช้จ่ายน้อยกว่าคนที่มีรายได้น้อย
อืม
นะครับสมมุติมี100บาทเนี่ยคนมีรายได้สูงมีโอกาสที่จะใช้น้อยกว่าคนที่มีรายได้น้อยคนมีรายได้น้อยเนี่ยมีร้อยใช้ร้อยนะครับแต่ประเด็นนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนว่าเราได้มีการแบ่งคนออกเป็น5กลุ่มจากจนสุดไปรวยสุดนะฮะ
อืม อืม ใช่ครับ
จากกลุ่มที่1ที่จนสุดกลุ่มที่2ที่เกือบจนกลุ่มที่3ที่กลางกลางกลุ่มที่4ที่เกือบเกือบจะรวยเนี่ย
อืม อืม
4กลุ่มเนี้ยมีการใช้ มีเขาเรียก marginal propensity ที่ marginal propensity to consume ที่ใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง4กลุ่มนี้มีแนวโน้มในการใช้จ่ายสูงยกเว้นคนกลุ่มที่รวยที่สุดกลุ่ม5 ที่อาจจะมีแนวโน้มการใช้จ่ายที่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงตัดกลุ่มนี้
อืม อืม อืม
ไม่มีความจำเป็นที่ไปต้องใช้แค่15กลุ่ม15ล้านคนแรกที่เป็นกลุ่มแรกนะครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปว่าคนละหลักคิด
ใช่เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเรื่องของ target ผมสรุปอย่างนี้ว่าคนละวัตถุประสงค์
อืม
คนละเป้าหมายเพราะฉะนั้นวิธีการและวิธีทำมันก็คนละแบบเพราะฉะนั้นเราไม่ควรมาเถียงวิธีการและวิธีทำกันเมื่อวัตถุประสงค์มันคนละวัตถุประสงค์นะฮะส่วนในเรื่องของการเฟสส่วนในเรื่องของการmarginal
อ่า
propensity to consume ก็คือว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็
อืม
มันมีค่า MPC เท่าๆกันอยู่แล้วนะครับและการที่เราตัด
อืม
คนที่รวยที่สุดไป ในกลุ่มบนเนี่ยก็เป็นการ
อืม
ถอยคนละก้าวกับแบงก์ชาติแล้วนะครับเพราะจริงๆไม่ใช่เจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่แรก
อืม จริงๆเพื่อไทยต้องการจะให้หมดทุกคน16ปีขึ้นไป ก็ถือว่า
ถูกต้องครับ
ถอยให้ในส่วนกลุ่มคนบนสุดก็คือรายได้เกิน 840,000 เงินฝากเกินกว่า 500,000 ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมก็สามารถพูดได้เลยว่า
อ่า
หน่วยงานที่มี ปัจจัยสำคัญและมีน้ำหนักสำคัญที่ทำให้เราตัดคนกลุ่มบนตรงนี้คือแบงก์ชาติ
อ๋อคือถ้าไม่มีแบงก์ชาติมาเสนอก็ไม่ตัดกลุ่มบน
ก็น่าจะเป็นความเห็นที่สตรองที่สุดในคณะกรรมการในการที่จะให้เลือกตัด กลุ่มคนรวยออกแล้วก็เสนอให้เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น
คุณเผ่าภูมิยืนยันว่าถ้าแยกเป็น5ระดับกลุ่มที่ตัดออกไปคือระดับบนสุดถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ยอมรับว่าการใช้จ่ายถ้าเกิดได้เงินมาเนี่ยจะน้อยกว่าจริงถ้าเทียบกับ4กลุ่มแต่4กลุ่มเนี่ยมันใกล้เคียงกันเหรอ
มันเกาะกลุ่มกันนะฮะมันลงมาจาก 0.8 0.7 0.7 0.6 แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มสุดท้ายเนี่ยมันลงมาประมาณ 0.3 0.4
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบตรงนี้ก็คือรายได้น้อยมีสัดส่วนการใช้จ่ายผู้บริโภคสูงกว่ากลุ่มอื่นจริงแต่มันไม่ได้ห่างจากกลุ่มที่ขึ้นมาจนกระทั่งมาตัดยอดบนถูกไหมฮะ
ถูกต้องแทบจะแยกกันไม่ได้เลยครับ คนชั้นล่างกับคนชั้นกลางของในประเทศไทยใช้เงินเท่าๆกัน มีร้อยใช้ในสัดส่วนที่เท่าๆกัน
อันนี้พร้อมจะเอาตัวเลขมายันใช่ไหมเกิดแบงก์ชาติเขาสวนว่าเฮ้ยไม่จริง
พูดไปหลายครั้งแล้วครับเรื่อง marginal propensity to consume ตัวเลขก็เปิดเผยโดยกระทรวงการคลังอยู่ครับ
ข้อต่อมาอันนี้เป็นเรื่องความเสี่ยงใครฟังก็ต้องคิด
มีเรื่องการบริโภคอีกนิดหนึ่งครับที่เป็นประเด็นเรื่องของการบริโภค
บริโภคเขาบอกว่า
7%
7.1% ของปี66ค่าเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่าที่ผ่านมาที่ได้แค่ร้อยละ 3มันดีอยู่แล้วนะ
ครับก็เรียนอย่างนี้ครับเรื่องเวลาการเราดูเรื่องของการบริโภคเนี่ยเราไม่สามารถดูว่าการบริโภคนั้นโตหรือไม่โตแค่ดูแค่การบริโภค เราต้องดูให้ครบองค์เราต้องดูให้ครบทั้งระบบการบริโภคที่ดีจะนำมาสู่การลงทุนจะนำมาสู่การผลิตของประเทศที่ดี อันนี้สำคัญนะฮะถ้าสมมุติเราเห็นประเทศมีการจับจ่ายใช้สอยมีกำลังซื้อเกิดขึ้นมากมายภาคการผลิต ภาค supply เนี่ยจะต้องเริ่มขยับหัวเฮ้ยกำลังซื้อมันเยอะเราต้องรีบผลิตขึ้นมารองรับกำลังซื้อเพื่อเราจะได้ขายทำกำไรได้เราต้องมีการจ้างแรงงานเพิ่มเติมเราต้องมีการ ขยับเครื่องจักรที่ไม่เคยขยับอยู่ นะครับแต่ในปัจจุบันเราไม่เห็นสิ่งนี้เราเห็นการบริโภคที่โตขึ้นแต่เราไม่เห็นการผลิตที่โตขึ้นนะฮะการผลิตกลับดิ่งหัวลงและมีปัญหามากขึ้นด้วยซ้ำนะคะอย่างที่ผมได้เคยเรียนตัวดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมซึ่งเป็นตัวหลักเลยนะฮะก็ติดลบไป16เดือนติดซึ่ง เพิ่มอีก1เดือนเนี่ยก็จะหนักที่สุดในที่ประเทศไทยเคยมีละหนักกว่าตอนต้มยำกุ้งอีกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการบริโภคที่ดี ต้องมาพร้อมกับการผลิต ที่ดี ถ้าการบริโภคดีและการผลิตไม่ดีนั่นคือการบริโภคที่ดีแบบปลอมๆ
คือกำลังบอกดิจิทัลวอลเล็ตจะนำมาซึ่งการกระตุ้นการผลิตเชื่ออย่างนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็กำลังจะบอกว่าตัวเลข การบริโภคที่แบงก์ชาติดูแค่ 7.1% เนี่ยดูแค่การบริโภคอย่างเดียวไม่ได้ ต้องไปดูสุขภาพมันเชื่อมต่อไปที่ภาคการผลิตของประเทศ ครับ
ผมก็ถามแย้งอีกคุณจิตรกัญญาก็เคยถามใช่ไหมว่าไอ้ตัวที่การผลิตมันต่ำแล้วมันจะต่ำสุดไอ้ที่ว่านี้เนี่ย มันคือการส่งออกด้วยไม่ใช่เฉพาะการบริโภคในประเทศ
ไม่จริงครับทั้งในประเทศทั้งตัวส่งออกมีปัญหาควบคู่กันไปเลยนะฮะตัว MPI ของเราติดลบทั้งเกือบทุกหมวดอุตสาหกรรมเลย นะครับไม่ใช่แค่หมวดอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกทั้งในที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศทุกหมวดมีปัญหาครับ
คือมีทั้งส่งออกและมีบริโภคในประเทศด้วย
ถูกต้องครับทุกหมวดหมู่เลยครับติดลบ มีปัญหามากครับ
เพราะฉะนั้นการอ้างอิง 7.1 มันไม่ได้ดูทั้งวงจรของการผลิต
ใช่ครับเป็นการดูแค่จิ๊กซอว์ตัวเดียวแล้วเอามาสรุปความครับ
คุณเผ่าภูมิเป็นนักเศรษฐศาสตร์ไหม
ก็พอมีความรู้ความเข้าใจด้านเศรษฐศาสตร์ครับ
เดี๋ยวต้องถามเผื่อเดี๋ยวเกิดคนบอกมีความรู้เศรษฐศาสตร์เหมือนแบงก์ชาติหรือเปล่า